แยกบางบอนครับทุกคนนะครับ ตัวตึงของ สน.บางขุนเทียนครับ ใครที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับนะ ต้องเจอนะครับ พี่แซม ตอนนี้ทยอยกันมานะครับตำรวจจราจร สน.บางขุนเทียนทยอยกันมากวดขันวินัยจราจรนะครับใบสั่งเต็มไม้เต็มมือนะครับยามเช้าๆ วันอาทิตย์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 9:45 น.โดยประมาณครับ นะครับนี่พี่แซม ท่านเป็น จนกว่าจะได้ใบสั่งแต่ละใบนี่แบบโอ้โหนะครับต้องงานหนักอยู่นะครับ ใครที่ชมผมแล้วนะครับมาแยกบางบอนพี่น้อง ชาวแยกบางบอนนี่ก็ สวมหมวกกันน็อกนะครับถ้าไม่อยากจะโดนจับโดนปรับ ตำรวจจราจรเขา คุมเข้มนะครับนะ ไหมตรงนี้จะเป็นมุมแยกพอดีเลยนะครับใครที่ไม่สวมหมวกกันน็อกมาติด นะครับสัญญาณไฟตรงนี้นะ นี่จะรอดไหมเนาะเนี่ยไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ย นั่งหาวกันอยู่เนี่ย สงสัยพี่ๆไม่มองไม่เห็นมั้งเนี่ยมองไม่เห็นหรือเปล่า นะครับ จะรอดไหม รอดไม่รอด นี่ครับถนนเอกชัยครับสามแยกบางบอน อำนวยความสะดวกครับถ้าเห็นความผิดก็จับนะครับเป็นเรื่องธรรมดา พร้อมท่านผู้กองนะ นี่ครับ ทุกวันนี้คนก็ เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรค่อนข้างที่เยอะนะครับเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ ตั้งแต่ผม มาอยู่จุดนี้นะครับมาสังเกตการณ์เนี่ยก็ ไม่ค่อยมีนะมีอยู่แต่น้อยมากครับ ตำรวจก็มานะครับเร่งระบายรถที่ ไปจอดกีดขวางการจราจรนะครับท่านก็ทั้ง กวดขันบ้างนะครับ นี่ครับนานๆเราจะได้พบเจอนะครับนะ วันนี้ก็ยืนเต็มระบบนะครับ เอามาละเอาละมาละ มาละ เรียบร้อยแบบเนี้ย นะครับ มีสวมหมวกกันน็อกนี่ครับค่าปรับแพงครับ ค่าปรับแพงนี่คุณ โอ้คนก็มาเยอะนะครับวันอาทิตย์เนี่ยคนมา ใช้ถนนเอกชัยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อย่าลืมติดแผ่นป้ายทะเบียน ต่อภาษีนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือสวมหมวกกันน็อกครับ ตำรวจยังสวมเลยนะครับ นะถ้าคุณติดไฟแดงนะครับบอกเลยครับว่าเรียบร้อยนะ ถ้าติดไฟแดงนะครับไม่เหลือนะ เห็นไหม นี่จะเป็นป้อมนะครับเป็นป้อมของสน.บางขุนเทียน ท่านผู้กองนำทีมเลยมั้งเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ผิดเขาก็ไม่จับนะครับ เขาจับเฉพาะคนที่กระทำความผิด ก็ชมแล้วนะครับเห็นคลิปมีประโยชน์ก็แชร์บอกต่อกันแล้วกันนะครับนะ ถ้าไม่อยากจะโดนจับโดนปรับก็ทำให้มันถูกต้องนะครับไม่งั้นคุณโดนแน่ๆครับนะ ตำรวจเขาก็ไม่ได้มาดักทุกวันหรอกครับนะไม่ได้มายืนดักแบบนี้ทุกวันหรอก นานๆจะได้เจอนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับแยกบางบอน เดินกวาดหาเลย นะ นี่ เห็นไหม ท่านมีความขยันนะ ไหนล่ะ แตะมาส่องหานะครับ นี่ เป็นไงครับความทุ่มเท จราจรสน.บางขุนเทียน เรียบร้อยไหม นี่ ปิดกุญแจเลยไปเลย <laughs> บอกแล้วนะครับความทุ่มเท มีเห็นนะครับนะ โอ้ เห็นไหม ท่านผู้กองก็นู่นแหละครับ อำนวยความสะดวกด้วยแล้วก็ จับด้วยนะครับนะ นี่ อำนวยความสะดวกครับด้วย อย่างนั้นดิ รถกำลังชุลมุนเลยครับช่วงนี้ ออกจากบ้านนะครับมาจับจ่ายตลาดก็ อย่าลืมหมวกกันน็อกครับถ้าไม่อยากจะโดนจับโดนปรับ